ต่อจากนี้ไปจะได้แสดงพระวินัย วินัยยอนาตบไปว่านำออกจากทุกโทษภายในใหญ่ได้แก่ศีลนั่นแหละ ศีลเป็นเหตุสมาธิความตั้งใจมั่นเป็นผล สมาธิความตั้งใจมั่นเป็นเหตุปัญญาเป็นผล ปัญญาความรอบรู้ในความสังขารนั้นเป็นเหตุความหลุดพ้นของจิตนั้นจากกิเลสทั้งหลายทั้งปวงเป็นผล อันที่เรียกว่าศีลสมาธิปัญญานั่นแหละข้อสำคัญ โกสิยวรรค โกสิยวรรคเสียกบทที่1 2 3 4 5 6 7เรื่องพระภิกษุครั้งพุทธกาลโน้นมีพระพุทธเจ้าเป็นตัวอย่าง โออริยะสาวกเจ้าทั้งหลายกุศลก็ดี จะทำผ้านิสี เจ็ดสิกบทนี้ ล้วนแต่หล่อสันทัดด้วยขนเจียมดำเจียมขาวหล่อไหม นั่นแหละ3 เดือนบ้าง6 เดือนบ้าง ผสมกันเข้าอย่างโน้นอย่างนี้ นั่นแหละแต่มาทุกวันนี้ไม่มี ไม่ได้ทำอย่างนั้นเพราะโลกเจริญ ใครอยากได้อย่างไรไปต้องการที่ตลาด นั่นแหละที่มีแล้ว นั่นแหละมาตัดเย็บเป็นนิสีทำไปก็สบายดี ผมก็เลยไม่แปลหมด และแปลรวบรวมตั้งแต่ว่า เจ็ดสิกบทนี้รวมเข้ามาเลย ได้เท่านั้นคือว่าภิกษุ จะไปที่ไหนอยู่ที่ไหนต้องมีพระนิสีประจำนะนี่รวมมาแปลเท่านี้ ผมศึกษาครูบาอาจารย์ได้ความแล้ว นั่นแหละ ภิกษุไปไหนมาไหนต้องมีพระนิสีธนะติดตามไปด้วยนะ ถ้าไม่มีไปด้วยปรับวัตถุกฎ เพราะเหตุใดเพราะผ้านั้นจะเปื้อเพี้ยนจีวรสังขารจะเปื้อเพี้ยน ด้วยของดำของแดงของแร่ต่างๆนานานั้นเสีย ดังนั้นพระองค์เจ้าจึงทรงบัญญัติ ให้มีผ้านิสีติดตามตัวไปด้วย ถ้าไม่มีไปตัวเปล่านั่นปรับวัตถุกฎ นั่นแหละจะไปนั่งไปนอนที่ไหนเราก็ต้องอาศัยผ้านิสีปูลงก่อน นั่นแหละ เจ็ดสิกบทนี้ ภิกษุจะไม่นะ นั่นแหละอย่าพึ่งละทิ้งผ้านิสีนะ ถ้าละทิ้งไม่ประจำตัวเป็นพระวัตถุกฎ ทีนี้เราจะเข้าไปนั่งในบ้านให้มันรู้นะ เช่นเขาในมนต์เราไป ทำบุญบ้านสวดมนต์บ้านสวดเย็นสันเช้า สวดเช้าสันเช้าก็ดี เขายังไม่รู้พระวินัยของพระนั่น ก็ต้องอารมณ์ประโลมเสียก่อน เขาปูเสียศาสตร์อาสนะนั่นจะหนุนสำลีไปแล้ว ก็เราอย่าเพิ่งไปเลิกนะ มันเป็นเรื่องตัด ความเห็นของเขาเหยียดหยามก็ว่าได้ ก็เราจงเอาผ้านิสีของเราปูพับลงไป เราไม่ได้นั่งเสียศาสตร์อาสนะดอกนั่งผ้านิสีนี่ก็นี่ป้องกันได้ครูบาอาจารย์พาทำอย่างนี้ นั่นแหละอย่าเพิ่งไปตัดรอนศรัทธาของเขาแสดงความสลาดรู้เกินไปมาได้ เป็นเหตุให้เสีย บางทีเขาก็เสียใจแสดงว่าเราเขาทำดีแล้วทำไมเลิกขึ้นนั่นแหละ ครูบาอาจารย์ว่าข้อที่งดเว้นคือพาในสีปูพับลงไป เรานั่งพาในสีนั่นเราไม่นั่งเสียศาสตร์อาสนะของเขาดอก นั่นแหละก็เป็นว่าพ้นโทษได้ หรือสงสัยออกมาวัดก็แสดงอาบัติปาจิตตีเสียก็แล้วกัน อันนี้ข้อสำคัญนะจำไว้ ข้องดเว้นเป็นอย่างนี้เคยประพฤติปฏิบัติมาแล้วนี่ข้อสำคัญนะ และแหละโกหิวัค17 สิกขาบท ได้แสดงสองประเด็นนี้ นี่ข้อสำคัญ นั่นแหละทีนี้สิกขาบทที่8ภิกษุ เก็บเองก็ดี หรือให้คนอื่นเก็บแทนก็ดี หรือยินดีซึ่งเงินและทองที่เขาเก็บไว้เพียตอนนั้น เงินนั้นเป็นสักทีพระปาจิตตีนะ นี่ข้อสำคัญมันหมายของเจ้า ไม่ให้เราสะสมกลัวว่าเราจะสะสม กลัวว่าเราจะนั่น อาจจะดื้อดึงล่วงเกินทุกอย่าง แล้วจะมีการหาอะไรต่างๆนานานั้น ใจจะได้ไปปฏิพัทธ์รักใคร่ นำเงินทองเข้าของนั้น นั่นแหละได้เท่าไรไม่พอกินไม่อิ่มเพราะจิตใจเป็นผีทุกตนอยู่นะ ได้แหละ และสามารถล่วงเกินได้ นั่นแหละเป็นโทษคงไม่เห็นคงจะไม่เห็นว่าไม่ยินดี นี่แหละยินดีเก็บไว้เพียงว่าพระบางคณะผมนี่แหละอยู่วัดบ้าน นะครูบาอาจารย์มาพูดว่าพระเจ้าให้ใส่ผ้าให้ใส่เงินนะปัจจัยสี่บาทเท่านั้น <laughs> ไม่ ปัจจัยสี่บาทอย่างไร นุ่งว่าบังสกุลหนึ่งใช่ไหม อาหารบิณฑบาตหนึ่ง บิณฑบาตเรื่องเทียบด้วยกำลังแข้งหนึ่ง อยู่โคนต้นไม้หนึ่งสัญญาดองมาด้วยหน้ามูดเน่าใช่ไหมนี่นะปัจจัยสี่ พงเจ้าทรงบัญญัติไว้ แล้วผมอยู่วัดบ้านผมนี่แหละครูบาอาจารย์มาพูดนะ ปัจจัยสี่ได้แก่เงิน4 บาทถือได้หรือเปล่า <laughs> แน่ มันจะ4 บาทจังได อันนี้ปัจจัยสี่ข้อสำคัญนั่นแหละ เพราะไม่ได้ศึกษา ศึกษาก็แปลปัญหาธรรมะไม่ออก เพราะขาดการภาวนาขาดการสะสมผู้ทั้งหลายมาก่อน นี่ข้อสำคัญมันหมาย นั่นแหละ ไม่ยินดีถ้ายินดีก็เป็นโทษยินดีเพียงแต่ว่าเป็นการแลกเปลี่ยนหรือสงเคราะห์บำรุงปัจจัยสี่อะไรปัจจัยสี่ จีวรมันขาดได้แต่ซื้อผ้ามาใช้ อาหารบิณฑบาตไม่พอจะต้องการอาหารมาใช้ เสนาสนะที่อยู่ไม่พอจะต้องการสร้างเสนาสนะซ่อมแซมมันชำรุดทรุดโทรม เส ยาแก้ไข้ไม่มีจะได้ไปบำรุงต้องการยาแก้ไข้มาเยียวยาโรคนี่แหละยินดีเพียงแค่นี้ ยินดีเพียงว่าปัจจัยสี่เท่านั้น บำรุงปัจจัยสี่ ไม่ยินดีเพียงว่า จะร่ำรวยสวยงามถ้าได้มามากก็ตัณหามันเกิดขึ้นนะกิเลสโอ้ ถ้าสึกไปนะเป็นพ่อค้าพ่อขายร่ำรวย ได้แล้ว มันเป็นอย่างนั้นโดยมากใจเป็นผู้สนอยู่นะ หรือมิฉะนั้นก็ทำได้หลายอย่างหลายประการโดยไม่มีความละอายแก่ธรรมวินัย และแหละเป็นเหตุให้มรรคห้ามผลไม่เกิดขึ้นภาวนาก็ไม่เป็นไป นี่ข้อสำคัญ สิกขาบทที่9ภิกษุ ทำการซื้อขายซึ่งเงินและทอง ที่เขาใส่แทนรูปิยะในประเทศนั้นนะ ในประเทศไทยเนี่ย เขาใส่แทนรูปิยะคือเงินทองในประเทศไทย นั่นแหละในตำราว่าประเทศนั้นนั้น ทั่วไป ทำการซื้อขาย เหมือนกระวาน ซื้อขายอย่างไร ตามได้ตามมีได้มาแล้วก็ซื้อขายไปซื้อจากไม่ทราบบ้านเขาเก็บแบ่งสรรปันส่วนกันนะซื้องัวซื้อควายมาเขาเลี้ยง แบ่งกันมันออกลูกออกหัวมา นั่นแหละซื้อหมูหมาเป็ดไก่มาเลี้ยง เอาละทำเป็นบักข้านานาต่างๆซื้อรถไปเขาขับขี่หารายได้แบ่งกันทุกอย่างนะ การค้าหารายได้ มันเป็นไปซื้อแผ่นดินไว้ซื้อไร่ซื้อนาซื้อสวนไว้ แบ่งสรรปันส่วนไว้กับชาวบ้าน นั่นแหละเพราะหารายได้ทุกอย่างจะทำได้ นี่แหละได้ชื่อว่าเพียงบทที่9ภิกษุทำการซื้อขาย ด้วยเงินและทองที่เขาแทนไทยแทนใส่แทนรูปิยะในประเทศนั้น ซื้อขายทุกอย่างทุกประเภทที่ทำมานั้นอันนี้ผมก็เห็นมาแล้ว โดยมากผลสุดท้ายเสียหายทั้งนั้นชิบหายไปไม่รอดเหมือนแต่บอดเดินทางนะเท่าสม นั่นแหละ ไม่ได้กินของดีหรอกได้แต่ของชิบหายผลสุดท้ายซื้อไปแล้วไม่มีจมทั้งนั้น เพราะเอาเงินของสงฆ์ไปใส่ เพราะว่าสังฆสนิยาเทมะอะไร ทานังเทติสังฆสนิยาเทมะเขาให้แล้ว เป็นของสงฆ์เท่านั้น นั่นแหละเอาไปซื้อขายจ่ายกินมาได้ เสียไม่ได้ เว้นไว้แต่ มาตาปิตุปัตนังพุทธทาราสสังฆโหนญาตกานันจาสังโฆสงเคราะห์บิดามารดาและภิกษุทั้งหลายสงเคราะห์หมู่ญาติและภิกษุทั้งหลายพระเจ้าให้เป็นพิเศษ การสงเคราะห์ไม่ใช่ซื้อขาย ตกทุกข์ในยากจะพึ่งปะทิ้ง สงเคราะห์เฉลี่ยเจจานตำไรตำมี นั่นแหละอันนี้ไม่ใช่ซื้อขายพระองค์เจ้าไม่ให้ทิ้ง ให้สงเคราะห์เสมอนั่นแหละ จนหมดความสามารถอันนี้ไม่ปรับโทษ นั่นแหละเสกบทที่สิบภิกษุ ทำการแลกเปลี่ยนของกับฆราวาสญาติโยม อ้าว เรามีของอย่างหนึ่งเขาก็มีของอย่างหนึ่งนะ บางทีของเขาดีกว่าเราละเอียดกว่าเรามีราคามากกว่าของเราของเราหยาบ ไปแลกเปลี่ยนกันเถอะโยม ของนี้นั่นนะ โอ้โยมเขาเห็นพระเขาก็ขืนมาได้ จำใจเอานะ นี่แหละบังคับเอาแลกเปลี่ยนเอาเพราะเพศ เขาเอาในความพอใจ นั่นแหละเป็นการซื้อขายรวมเข้าในเสียบทที่เก้าทั้งนั้น นั่นแหละอย่าพึ่งแลกเปลี่ยน ไหนๆก็ไม่ต้องแลกเปลี่ยนแลกเปลี่ยนเป็นการซื้อขาย พิษโทษทั้งนั้นได้มาของนั้นเป็นนิสกีพระปฏิปีนะ มันเป็นพินิสัยสมณะสาลูกผู้มักน้อยสันโดษสันโดษมักน้อยผู้สงบกายสงบวาจาสงบใจ สงบกิเลสนี่แหละ ผู้จะตัดวัฏทุกข์คือกิเลสของใจ ไม่ให้มันเห่อเหิม นั่นแหละจงเป็นผู้มักน้อยสันโดษสันโดษมักน้อยเสมอ มันจะเป็นไป ถ้า เห็นแต่รายได้ถ่ายเดียวยากที่จะเป็นไปนักบวชนั้น นั่นแหละพระองค์เจ้าจึงไม่กระทำให้เป็นผู้สันโดษมักน้อยเนี่ยข้อสำคัญมั่นหมาย แสดงมาในที่ ปัตตจิวรวรรค หลายสิกขาบทเนาะ นี่โกสิวรรค จนจบ